ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องหนิงนะคะ วันนี้นะน้องหนิงจะมาแนะนำนะคะ วิธีการทำทริปเงื่อนไขสัญลักษณ์นะคะ เงื่อนไขสัญลักษณ์คืออะไร เงื่อนไขสัญลักษณ์คือการพิสูจน์ข้อสรุปนั้นว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ เงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยจะจัดอยู่ในหัวข้อทางคณิตศาสตร์นะคะ ที่จะมาสอนในการทำวันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสัญลักษณ์ที่ใช้สอบใน ภาคกของกพ.นะคะ ในส่วนตัวแล้วหนูหนิงได้สอบผ่านแล้วนะคะ สอบผ่านเมื่อปี 2556 นะคะ ปีก่อน ซึ่งปีนี้คือปี 2557 นะคะ เป็นการสอบครั้งแรกด้วย นะคะ ก็เลยสอบผ่านก็เลย แล้วก็ทำโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์นี่แหละถูกทุกข้อด้วย ก็เลยคิดว่า น่าจะมาแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบให้ทราบด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก แต่ก็อยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้สำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กดออกไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครชอบก็ ขอให้คุณโชคดีในการสอบนะคะ แล้วก็ ไม่เข้าใจอะไรถามได้ อยากได้ข้อสอบเก่าๆ ก็ขอเข้ามาได้ เดี๋ยวจะส่งไปให้ทางอีเมลนะ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าการทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใดในนะ แค่อยากมาแนะนำเฉยๆเพราะนี้ไม่ใช่ติวเตอร์หรือว่า ใช่ติวเตอร์หรืออาจารย์อะที่เปิดคอร์สสอนพิเศษอะไม่ใช่นะ แค่อยากมาแนะนำเฉยๆเพราะคนส่วนมากเห็นโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์ก็จะตกใจนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นโจทย์อักษรตัวแปรที่เป็นภาษาอังกฤษ อย่างเช่น x ส่วน2มากกว่าหรือเท่ากับ z y ส่วน2มากกว่าหรือเท่ากับ c หรืออาจจะไม่เท่ากับ f อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเซต2เซตอะ แล้วเขาจะถามเราว่า ข้อสรุป a ส่วน b มันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ส่วนมากคนเห็นโจทย์ก็จะตกใจแล้วแหละ ถ้าคนไม่รู้นะ ถ้าคนจับแนวทางไม่ได้ แล้วจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือใช้ตัวเลขในการแทนค่านะคะ แทนตัวแปรนั้น ซึ่งจะไม่แนะนำให้ใช้ตัวแปรแทนค่านะคะ เพราะว่า ถ้าใช้ตัวแปรในการถ้าใช้ตัวเลขในการแทนค่าในตัวแปรนั้นอ่ะ มันจะทำให้ได้คำตอบเพียงไม่กี่ข้อเองนะคะ จึงไม่แนะนำนะคะ จริงๆแล้วนะคะ จะถามว่าตัวเองเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งหรอก ก็ไม่ได้เก่งนะ แต่แค่ อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีจุดประสงค์อื่นใดอะไรเลยนะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ ถ้าใครอยากได้ข้อสอบเก่าหรือไม่เข้าใจอะไรก็มิ้นถามได้เลย เดี๋ยวมาตอบ ไม่มีอะไรนะจ๊ะ ไปเรื่องมันเลยค่ะ ไม่มีการเสียเวลาไปเลย ค่ะมาแล้วนะคะนี่นะคะคือโจทย์นะคะ หน้าตาของโจทย์นะคะ นี่จะยกตัวอย่างโจทย์นี้ให้มา แต่ว่าก่อนที่จะไปทำตะลุยโจทย์นะคะจะมาอธิบายก่อนนะคะว่า เงื่อนไขสัญลักษณ์เขาจะให้เราหาข้อสรุปนะคะว่าข้อสรุปที่ให้มานั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จนั่นก็คือว่าถ้าข้อสรุปที่1กับที่2เป็นจริงทั้งสองอย่างเลยนะคะต้องสองข้อสรุปให้ตอบจริงนะคะ คือผลกอไก่ ถ้าข้อสรุปที่2เป็นเท็จทั้ง2คู่นะคะ ให้ตอบขอไข่ ถ้าข้อสรุปที่3เป็นไม่แน่ชัดทั้ง2คู่นะคะ ให้ตอบไม่แน่ชัดคือฝนคอควาย ถ้าข้อสรุปทั้ง2ข้อไม่ซ้ำกันให้ตอบงองูนะคะ คือฝนงองู ไม่ซ้ำกันก็คือว่าถ้าข้อสรุปที่1นะคะเซตที่1ข้อสรุปที่1นั่นเป็นจริง แต่ข้อสรุปที่2นั้นเป็นเท็จ ก็คือให้ฝนงองู คือมันไม่ซ้ำกันไง อันนึงจริงอันนึงเท็จ หรือว่าจะแบบข้อสรุปที่1เป็นไม่แน่ชัด ข้อสรุปที่2เป็นเท็จอย่างเงี้ย คือไม่ซ้ำกัน ก็ตอบงองู ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าข้อสรุปที่1ที่2เป็นจริง ทั้ง2ให้ตอบจริง ถ้า1กับ2เป็นเท็จให้ตอบเท็จ ถ้าข้อสรุปที่1กับที่2ไม่แน่ชัด ให้ตอบไม่แน่ชัดคือฝนคอควาย ถ้านอกเหนือจากที่พูดมาเลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงให้ตอบงองูทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากมายนะ ต่อมาอะไรเนี่ย เราได้โจทย์มาแล้วเนี่ย เราก็มาดูโจทย์เลย นี่ a ยกกำลังสองน้อยกว่า b ส่วน2น้อยกว่าไม่หรือไม่เท่ากับน้อยกว่าไม่เท่ากับ c นะคะ ซึ่งมากกว่า 2d แล้วก็เซต2ก็คือ b น้อยกว่าไม่เท่ากับ e มากกว่า f เราจะทำการเปลี่ยนเครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะ พยายามจะไปดูตัวแปรมันนะคะ ตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ อย่าไปดูมัน ดูเครื่องหมายนะ เพราะว่า เขาบอกมาแล้วก็คือโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์ก็คือให้ดูสัญลักษณ์ มาทำการเปลี่ยนเครื่องหมายกันเลย นี่ดูจากโจทย์นี่ เราถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ มันค่อนข้างจะกระดุกกระดิกนิดนึง ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ กรอเหรอ กรอรีกลับไปดูใหม่เรื่อยๆแล้วกัน มาเปลี่ยนกันเลย เห็นปะ นี่นะคะ a ยกกำลังสอง มากกว่า b นะคะ ส่วน2จากน้อยกว่าก็เป็นมากกว่า จากไม่เท่ากับก็เป็นเท่ากับ c แล้วก็นี่ แล้วก็ มากกว่า 2d ทำไมถึงเปลี่ยนเฉพาะอันนี้นะคะ ก็มันเป็นเทคนิคไงคะ แล้วก็มาเป็น b จากน้อยกว่าก็เป็นมากกว่า จากไม่เท่ากับก็เป็นเท่ากับนะคะ อันนี้ก็คือ e ไม่เท่ากับ แล้วก็เป็น e นะคะ แล้วก็มากกว่า f นะคะ เห็นไหม แล้วพอมาเปลี่ยนเครื่องหมายปุ๊บอย่างนี้นะคะ เราก็มาหาตัวเชื่อมค่ะ ตัวเชื่อมคือ b นะคะ b กับ O นะคะ ตัวเชื่อม b เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงหาแป๊บนึงก่อน ตัวเชื่อมเนี่ยค่ะ B กับ B นะ เห็นไหมตัวเชื่อมทำไมถึงหาตัวเชื่อมเพราะตัวเชื่อมนะคะ จะเป็นสะพานนะคะ เป็นสะพานในการ เชื่อมระหว่างเซตที่1กับเซตที่2เนี่ยให้มันไปหากันได้ง่ายจะได้ไม่งง นะ ถ้าสมมุติว่ามันมีตัวเชื่อม หลายคู่ล่ะอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิจารณญาณนะคะถึงตัวดีนะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการเลือก ตัวเชื่อมนั้นน่ะที่สามารถทำให้เราหาข้อสรุปได้ ได้ง่ายที่สุดนะคะเราต้องใช้วิจารณญาณเราด้วยนะนี่มาเริ่มกันเลยโจทย์ถามว่า 3b โจทย์ 3b มากกว่า 2e จริงไหม f น้อยกว่า 2e จริงไหม เอามาหาข้อที่1ก่อน 3b มากกว่า 2e จริงหรือเปล่ามาดู b อยู่ไหน b อยู่นี่นะคะอยู่นี่ก็ได้แต่ว่า e อยู่นี่เราพยายามหาที่เรา ทำให้มัน ง่ายอะทำมันหาคำตอบได้ง่ายอะเอาเนี่ยมันอยู่ใกล้กันก็เอาตัวนี้นะคะ 3b โจทย์ถามว่า 3b มากกว่า 2e จริงไหม 3b 3b มากกว่า 2e อันนี้คือ b มากกว่าหรือเท่ากับ e ขนาด b มากกว่าหรือเท่ากับ e แล้วทำไม 3b จะมากกว่า 2e ไม่ได้ ตอบจริงนะคะเพราะว่า b มันมากกว่า 2e อยู่แล้วอะ b มันมากกว่าหรือเท่ากับ e อยู่แล้วเพราะฉะนั้น 3b จะมากกว่า 2e มันก็ต้องถูกอยู่แล้วนะคะ ต่อมา f น้อยกว่า 2e f น้อยกว่า 2e จริงเหรอไปพิสูจน์กันเลยค่ะ f อยู่ไหนคะ f อยู่นี่ 2e อยู่ไหนคะ 2e นี่หา f กับ e นะคะ f น้อยกว่า e โจทย์บอกว่า f น้อยกว่า 2e f น้อยกว่า e จริงไหมจริงค่ะเพราะว่า f น้อยกว่า e อันนี้ก็บอกว่า f น้อยกว่า 2e ก็จริงเห็นไหมง่ายๆ จริงๆทั้งคู่ค่ะตอบกอไก่ นะคะผลกอไก่นะ จริงๆทั้งคู่ งงไหมผมไม่งงเนาะง่ายๆอ่ะ ง่ายๆนะเนี่ย แต่โจทย์อยากจะบอกว่าข้อสอบข้อนี้นะคะ คล้ายกับปีก่อนมากนะ คงไม่งงเนาะ เราผ่านไปนะ แล้วเนี่ยมาดู โจทย์ข้อที่2อันนี้ผ่านไปนะคะโอ้เขาก็ตั้งโจทย์ใกล้กับไอ้นี่เกินไปเนาะดูออกอยู่เนาะเพื่อนๆต่อมานะ 2c มากกว่า b 2c มากกว่า b จริงเหรอไปดู 2c เลยค่ะ 2c อยู่ไหน d 2c กับ b อยู่ไหน 2c อยู่ไหน 2c 2c อยู่นี่ค่ะ b อยู่ไหน b อยู่นี่ มันถามว่า 2c มากกว่า b c 2 2c มากกว่า b อันนี้โจทย์บอกว่า c น้อยกว่าหรือเท่ากับ b เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ 2c จะมากกว่า b เพราะว่า เนี่ยมันบอกแล้วว่า 2c น้อยกว่า 2c น้อยกว่า b ส่วน 2 ตอบเท็จค่ะข้อนี้ อย่าไปคิดมาก 5d มาดูต่อ 5d มากกว่า bc 5d อยู่ไหน 5d อยู่ไหน 5d อยู่ไหนหาปึ๊บ นี่ d bc อยู่ไหน b อยู่นี่ c อยู่นี่ แล้วมาดูนี่เลย 2d น้อยกว่า c เฮ้ย 2d น้อยกว่า c แล้วนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้ว 5d อ่ะจะมามากกว่า bc ไม่ได้ เพราะว่าขนาด d ยังน้อยกว่า c เลย แล้ว 5d ล่ะจะมากกว่า b เป็นไปไม่ได้นะคะ ตอบเท็จนะคะข้อนี้ ตอบเท็จ งงไหม เอาใหม่ไหม เอาใหม่เนาะ เนี่ย 2c 2c มากกว่า b 2c แล้วก็หา c แล้วก็ b c น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ที่โจทย์จะบอกว่า 2c มากกว่า b นะคะ ตอบเท็จ แล้วทีนี้อันนี้ถามว่า 5d มากกว่า bc หาตัว d ค่ะ ตัว d แล้วก็ตัว c 2d น้อยกว่า c ค่ะ แล้ว 5d จะมามากกว่า b ไม่ได้ เพราะว่ามันยังน้อยกว่า c เลย ตอบเท็จ ถ้าเท็จเท็จตอบขอไข่นะคะ โอเคนะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มิ้นมาถามอีกทีแล้วกันนะคะ อันนี้ผ่านไป มาทำต่อเลยนะ